ว่าแต่ท่านตำรวจ ท่านชื่ออะไรเหรอ
ลืม
ชื่อตำรวจน่ะ
ฮะ
ชื่อตำรวจน่ะชื่ออะไร
บอกไปเมื่อตะกี้
บอกเมื่อไหร่
เมื่อกี้แหละ
ชื่ออะไร
ลืม
ลืมได้ยังไงชื่อตัวเอง
ชื่อไม่ได้ลืม แต่ชื่อน่ะลืม
แล้วมันจะลืมได้ยังไงชื่อตัวเอง
ណោ អញថាតាប្រូតាមួយយ៉ាងโง่ติดเหรอ
กูจะโง่ยังไงก็อยากจะรู้ ว่ากูนี่ชื่อพญาผาโล แล้วแม่งตำรวจแม่งชื่ออะไรวะ
អូ អាក្តាប់ដៃតឹងតឹង លេវព្រុយកណាល់មួឈាមច្រមុះទូណា
นี่งานเข้าเหรอ ชื่อตำรวจน่ะลืม แต่ไม่ได้ลืมชื่อ ชื่อในใบกำเนิด
อะไรชื่อในใบกำเนิด ใบเกิดเหรอ
เออ นั่นแหละ กำเนิดเกิดมานั่นแหละ
ชื่ออะไรวะ
ណោมึง ลืมท่ะ
แล้วมันจะลืมได้ยังไง
โอ้ អញ
โอ้ วอกเอ้ย
โอ้ย อย่าเปะซะ
ถูก
អញអើយ បើប៉េសារៀមនេះស្បត់ទៅចោ
ทำไมวะ
ราคา 10000 ក៏ប្រាស់ទៅចោះ โทรทัศน์អញកន្ទ្រំមែវឡើងលេត
ទូហៅអុយឡាប៉េសាហៅអាប៉េជ្រឿម
ก็แค่ชื่อยังหวง แล้วมึงหวงทำไม
กูไม่ได้หวง กูบอกไปแล้ว
ชื่ออะไร
ลืม
ลืมได้ยังไง
นี่น่ะ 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 ทำไมมึงเก็บกดเอาความโง่มาอยู่คนเดียวอย่างนี้
ก็อยากจะรู้ว่าคุณตำรวจน่ะ คุณชื่ออะไร
អូ អញចង់ទៅគោះខ្មោចមេអញមកដាក់ថ្មីแล้วนะ ชื่อน่ะลืม ลืม แต่ชื่อไม่ได้ลืม ชื่อตำรวจนี้แหละ ชื่อนายลืม โอ้ โง่จริงๆ เอ้ย
ก็ไม่รู้มาก่อนว่าชื่อลืมอ่ะ
ก็บอกไปแล้ว จะให้กูบอกสักกี่รอบ